หรือว่าจะเอาอันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้า
เป็นไงครับ เห็นพระองค์ข้างหลังเจกป่ะครับ กับเจดีย์แล้วครับ พระวัดไหนเพื่อนท่านไหนรู้มั่งครับ คอมเมนต์มานะครับ กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส ผมเจกกวนอูครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูพระวัดปากน้ำนะครับ เอาแบบจะๆเลยต่อหน้าเลยจังๆเลยนะครับ ดูกันตรงไหน ดูในวัดมันไม่ชัด เพราะพระองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มีเลือกสอง choice นะครับ ผมอยู่ที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเขาตกนะครับ ผมมีสอง choice มีสองแยก แยกหนึ่งเสียยี่สิบครับ จะได้วิวพระที่แบบสวยๆเลย แต่ผมไม่ไป ผมจะพาเพื่อนไปอีกทางที่ฟรีนะครับ ไปด้วยกันครับผม นี่นะครับ ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาตกนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ เข้ามาก็ จริง ๆ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่ เนี่ยพี่พี่พี่ป้าน้าอาทางนี้เขาอนุญาตให้จอดรถได้นะครับ มอไซค์นะครับ มอไซค์เข้าได้นะครับ มาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นร้านค้านะครับ ตรงจุดที่เราหาข้อมูลนะครับ มาแวะเวียนอุดหนุนน้ำเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ครับ เลี้ยวไปทางร้านค้าครับ คิดจำง่ายๆเลี้ยวไปทางร้านค้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไม่ไกล จอดรถแล้วเดินนิดเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวหักหัวเลี้ยวก็จะถึงแล้วครับ มันจะเป็นท่าน้ำนะครับ เป็นท่าน้ำเป็นบ้านของประชาชนแหละครับ แต่ก็จะมีพี่ๆเขาใจดีนะครับ ให้เข้า อ่ะนี่นะครับหักหัวเลี้ยวเนี่ยเดินไปจนสุดท่าน้ำก็ถึงแล้วครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีผมมีโอกาสมาทำงานทางเพชรเกษมซอยสิบห้านะครับ ผมเข้ามาก็ เงยหน้ามาเจอหลวงพ่อพอดีนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาแวะเข้ามากราบหลวงพ่อนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เข้าไปที่กราบที่วัดปากน้ำนะครับ ผมจะเข้ามาทางอ่าจริง ๆ ซอยนี้เป็นซอยของวัด อ่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับเพชรเกษมสิบห้าเนี่ย เป็นซอยวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับ เข้ามาในนี้เจอชุมชนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เราจะไปดูหน้าพระกันแบบจังๆเลยนะครับ เราจะไปกราบพระ ขอพรกันแบบจะๆเลยนะครับ อ่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไม่เสียตังค์นะครับ ตรงนู้นเสียยี่สิบบาทนะครับ ทางบ้านทางทางนี้เขาก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เล็กๆนะครับ ให้เราเดินตามนะครับเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ อ่า ประชาชนทางนี้เขาทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับ ว่าเดินอย่างนี้เราก็ใช้ความเงียบนิดหนึ่งนะครับอ่าถึงแล้วด้านหน้าเรานะถึงแล้วนะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับ มันร้อนแบบบรรยากาศอาจจะดูไม่ค่อยนั่นนะครับ แต่เดี๋ยว สวยแน่นอน นะครับ
แต่ก็ไม่มาหรอกงอน
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ <laughs> ถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆพวกเราถึงกันแล้วนะครับนี่ เป็นไงครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ พระด้านหลังเจกนี่นะครับ คือ พระที่อยู่ในวัดปากน้ำนะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยวเรามากราบพระขอพรด้วยกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจกตั้งกล้องให้นะครับ เรามากราบขอพรพระด้วยกันนะครับเพื่อนๆ สาธุสาธุสาธุครับขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูนะครับทุกคนทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิด เงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ พรใดอันประเสริฐนะครับขอให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่าก็อย่าลืมกดซับให้เจกด้วยนะครับ อ่าขอพรพระกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นไงครับเพื่อนเรือกำลังวิ่งมาเลยนะครับเรือนักท่องเที่ยวครับ จุดตรงนี้วิวสวยครับเดี๋ยวเจกจะเอียงให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกปากแม่น้ำเลยนะครับตรงนี้เป็นสามแยก อ่า เป็นสามแยกแม่น้ำอ่ะตรงนี้เป็นน้ำวนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเรือนักเที่ยวนะครับผม เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้านะครับเป็นท่าน้ำวัดปากน้ำนะครับผมเนี่ยปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมพาเพื่อนๆมาไหว้พระ วัดปากน้ำนะครับในมุมแปลกๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนหลายคนนะครับคงยังไม่เคยทำแบบผมแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับมันเหนื่อยมันร้อนนะครับ แต่แบบนี้เขาเรียกรสชาติชีวิตครับผมนะก็ฝากไว้คิดนะครับก็ฝากติดตามช่องอาเจกด้วยนะครับ คลิปสั้นมีอาหารนะครับคลิปยาวมีรายการท่องเที่ยวนะครับฝากติดตามช่องด้วยครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม